เนี่ย เออซื้อเก่งนะ คนเดียวร้อยสิบแปดล้าน แต่สถิติมีไว้ทำลายเท่านั้นท่านผู้ชมเพราะล่าสุด สำนักงานสลากกินแบ่ง เตรียมจะเพิ่มสลากดิจิทัลให้อีกหนึ่งล้านฉบับก็แปลว่ารางวัลที่หนึ่งจะเพิ่มเป็นยี่สิบเก้าใบ
ใช่ค่ะ
จะกลายเป็นร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านทันที
ใช่ค่ะ งวดหนึ่งกุมภาพันธ์ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ จะเพิ่มสลากดิจิตอลอีกหนึ่งล้านใบจากเดิม ยี่สิบแปด ล้านใบ เพิ่มเป็น ยี่สิบเก้า ล้านใบ
ก็แปลว่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านอาจจะถูกทำลายได้
เพราะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งคนเดียวเนี่ยคือได้ไปเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
และภายในปลายปีนี้ จะปรับเพิ่มเป็นสามสิบล้านใบ ซึ่งแปลว่าจะถูกกันถึงขนาดร้อยเท่าไหร่เนี่ย
<laughs>
นับก็ไม่ถูกแล้วเนี่ย
ค่ะ
ร้อยแปดสิบล้าน ร้อยแปดสิบล้าน
อืม
สถิติล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อสิบหกอ่ะสิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาคือเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านค่ะ
ยี่สิบแปดใบ อาจจะเกิดขึ้นในวันใกล้ถ้าเกิดถูกคนเดียวยี่สิบเก้าใบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้าน
ค่ะ
และภายในสิ้นปีนี้
สามสิบ ล้านใบโอกาสรางวัลที่หนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน
ปลัดกระทรวงการคลังลวรณแสงสนิทเมื่อวานนี้ในฐานะประธานบอร์ดกองสลาก ได้เปิดเผยนะครับว่าตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป
สำนักงานสลากได้เพิ่มสลากดิจิตอลอีก หนึ่ง ล้านใบค่ะ
รวมเป็น
ยี่สิบเก้า ล้านใบ
แบ่งเป็นต้นงวดเนี่ย
ยี่สิบเจ็ด ล้านใบ
กลางงวด
อีก สอง ล้านใบ
หลังจากที่ผ่านมาพบว่า
สลากดิจิตอลทั้ง ยี่สิบแปด ล้านใบจำหน่ายจนหมดติดต่อกันมา สาม งวดแล้วค่ะ
แสดงถึงประชาชนหมดหวังโอ้ยขออภัย พยายามจะมีความหวังขายหมดมาสามงวดติดต่อกันแล้วเนี่ย
สะท้อนว่าคนซื้อเนี่ยมีความเชื่อมั่น แล้วก็ซื้อสลากผ่านระบบออนไลน์มากขึ้นอย่างชัดเจน
อ่าอย่างที่บอกไปท่านผู้ชม สำนักงานสลากกินสำนักงานสลากกินแบ่งจะทยอยเพิ่มแบบนี้ สิ้นปีอาจจะถึงสามสิบล้านใบถูกไหม
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันแบบใบเป็นยังไง
แบบใบยังคงปริมาณที่ เจ็ดสิบแปด ล้านใบค่ะ
แต่
ในระยะยาวเนี่ยแบบใบมันจะมีจำนวนลดลงนะคะ
และสำหรับคนขายสลาก
สำนักงานสลากมีแนวทางจะส่งเสริมให้ผู้ที่ได้รับโควต้าสลากแบบใบดั้งเดิมเนี่ยเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบบการขายสลากแบบดิจิตอลมากขึ้น
อืม อืม
จะได้เกิดความโปร่งใสแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาสลากเกินราคา แปดสิบ บาทค่ะ
อ่ะเพราะนั้นว่าเราแจ้งความคืบหน้า คือมันต้องมีเลขอ่ะ อ่ะคนที่ถูกเนี่ยแอปเป๋าตังเขาตามหาตัวไม่เจอด้วยหมายถึงเราไม่รู้ไง
ค่ะ
อยากจะรู้จริงๆ คุณต้องมีเลขหกหลักใช่ไหม
ใช่
ในใจอ่ะ
ค่ะ
แล้วมีความมุ่งมั่นถึงขนาดกวาดหมดเลย
อืม
อยากจะรู้จริงๆนะ อ่ะว่ากันต่อ